สวัสดียามดึกนะครับผมวันนี้ ป๊าดผู้ใดทำอะไรเนาะกิน โอ้โหป๊าป๊า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกำนันเอกทำอะไรทานครับนี่กินแบบ โอ้โหกินแรงมากเลยพ่อเอ้ย
ต้มเพียก่อนต้มขี้เพียก่อน
ป๊าด ป๊าด นี่นะครับวันนี้เรา ป๊าดนี่พ่อครัวใหญ่
โอ้กำลังหอมเลย
เดินทางมาจาก ศรีสะเกษนะครับนี่ป๊าดมาทำ เมนูสุดพิเศษนะครับ
กำลังหอมเลย
เขาเรียกว่าอะไรพ่ออันเนี้ยแจ่วเอ้ยไม่ใช่อะไรนะซอยจุ
เดี๋ยว ต้มเพียก่อนเผ็ด
ต้มเพีย
แจ่วซอยจุ
อืม
เรียบร้อยแล้วให้มันเย็นก่อน เดี๋ยวรอให้มันเย็น
มา ป๊าดสุดยอดอีหลี คิดฮอดวันทำกับข้าวที่บ้านตอนทำบุญบ้านวิ่งเนาะป๊าด เลยกินเลยใช่ป๊าด
เดี๋ยวรอให้มันเย็น
โอ้กินเออ
กลิ่นหอม
หอมดิ
เอาคนที่ตามที่ไหน
แม่ก็แม่
รอให้มันเย็นก่อน
เดี๋ยวกลับมา
แต่ซอยธรรมดาอย่างเงี้ย ซอยน้ำตัด มันจะบ่ติดแขก
ได้นี่แล้ว
ป๊าดทุกคนดูนี่
อุ้ย
อุ้ย
หล่นมาครับ
เดี๋ยวใส่ก่อน
เดี๋ยวให้มันเย็นก่อน
มันต้องให้เย็นก่อนเฮ้ยบรรยากาศสดๆนะครับทุกคนตอนนี้เที่ยงคืนไปนี่เที่ยงคืนแล้วมั้งนี่
เที่ยงคืนแล้ว
ป๊าดเสี่ยใหญ่แห่งบ้านหนองคูครับผมกับนางเอก เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านกำนันเอกนะครับ
เดี๋ยว ซอยทางนี้เลยเนี่ย
นี่ต้อง
นี่เหรอ
นี่ ดูไว้เด้อ
ดูร้านอาหารนะ
ดูไว้เด้อ
อย่าใส่แบบยาวๆแบบร้านอาหารนะ
อ๋อยาวโหด
นี่
ยาววนปะ
มันสิติดคอบ่
เอาแบบธรรมดาเข้าเนี่ยปะ
เออธรรมดาก็ได้
พี่ยาวน้ำลายไหลแล้วอะ
ที่ยาวกินอยู่เนี่ย
ไปหลายตอนแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาเหรอ
แม่นบอก
นะ
พี่ยาว
<laughs> ไปหลายตอนแล้ว
ชอบกินเนี่ย
อย่าลอยเด้อ
ทำไม
กินของดิบแล้วลอยไม่ หันมาน้ำเนี่ย
นี่ได้
แลบลิ้นหน่อย เออเลิศเลิศเลิศ
แต่ว่าอย่าซอยหนานะบางๆซอยเงาบางๆก็ได้
บรรยากาศนะครับทุกคน
อากาศมันเย็นมา
ให้มันเย็นก่อน
อือหือ
ผักหอมบ่มีแค่นี้บ่
อัน
มันกลัวบ่
กำนันเอกครับปีนี้ จอง จองกฐินอุ๋งอิงยังครับนี่ จองสาวน้อยไปยังปีนี้
วันที่
30เดือนไหนเนาะ
ตุลา
30ตุลาใช่ไหม
เนี่ย
ที่เดิมบ้านเดิมเนาะ
ที่เดิมสนามเดิม
ปาดอันสมมุติถ้าหนูขึ้นเครื่องไปนี่หนูต้องไปลงที่ไหน
ลงอุบล
อุบลอย่างเดียวเนาะ
ประมาณ60 กิโล
เออก็ไม่ไกลเนาะ
ลงไป
เช่ารถที่อุบลมา
เออเดี๋ยวลงอุบลก็โทรบอกเขาไปรับก็ได้
ปีนี้ทุกคนครับ30ตุลานะครับกฐินลูกสาวนะครับผม เราต้องไปช่วยกันนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์ด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดมากดูแลทีมงานแบบ แล้วเข้าไปในวัดนี่นะ ป๊าดเปิดแต่เพลงอุ๋งอิ๋งไหมบ้านของครูก็เลยวัดเขาก็เลยดังมากๆเลยนะครับ
30 ตุลา
30ตุลานี้นะครับ เราไปร่วมบุญใหญ่กับบุญของลูกสาวนะครับกฐิน
เอาวงเข้าไปแล้วมา
แมนแมน
ต้องวงเราสิเนาะ
รถแห่ด้วยไหมหรือว่าแค่
แค่หมอลำนี่แหละ
อืม
ช่วง ปีนี้กับปีหน้าเลยปีหน้าครับ
จองยาวไว้2 ปีเนาะวันนั้นที่ทำเนาะ เพราะมันต้องจองล่วงหน้าวันนี้มาอีก10เนี่ยวันนี้หนูเพิ่งทำสัญญาอีก10วันนะพ่อ10เจ้าเมื่อกี้
มันก็
10เจ้า
ใช่
โอ้
เขียนของมึงอีกเลย
อุ้ยยางเสียบเลย
สุดยอดเลย เดี๋ยวซิมึง
อืม
แต่ว่าผักหอมเอาผักหอมมาใส่อีกมีผักหอมบ่
เดี๋ยวต้องไปหา
มีอยู่
เห็นไหม
น่าจะมีอยู่ในถังอะพี่
เอาพอจะตาไปใส่
แกคุยโทรศัพท์เมื่อกี้แล้วแกก็เดิน อ๋ออันนี้เป็นสูตรนะครับ
ลองมึงบ่
บอหนูบอก
ลองดูที่พี่
ไม่เอาอ่ะ
เพราะถ้าพี่กินพี่กินปลาดิบไหม
ไม่กิน
เอาละ ถ้าพี่กินอันซูชิไอ้นั้นได้พี่ก็กินเหมือนกันมันก็เหมือนกัน
กิน อันพ่ออันที่เราไปญี่ปุ่นกันเนาะเขามีแต่แบบของดีๆเนาะ ป๊าดร้านเนาะ
สุดยอดเลย
อันนั้นอันปลาดิบใช่ไหม
ปลาเขามันหลายเนาะญี่ปุ่นเมืองปลา
บอไม่ใช่ปลาดิบเลยเนื้ออย่างแพง
เนื้อกับดีเด้เนื้องัวญี่ปุ่นแพงเด้
อืมแล้วเขามาให้กินอย่างดี
นี่ ไปเอาผักหอมมาใส่
เนื้อมาซีสเกะ
ในถังนี่ไหมวะ
เนื้อมาซีสเกะ
อะไรเนี่ย
เนื้อมาซีสเกะ เนื้อมาจากซีสะเกต
เนื้อมาจากซีสะเกต
เนื้อมัตซูสกิ
โอ้ยแต่ว่า ของเขาก็อร่อยจริงแล้วหมูเขาก็อร่อยนะพ่อเนาะไอร้านที่เราไปกินก่อนขึ้นคอนเสิร์ตอะเนาะร้าน มามีอะ ร้านที่เรานั่งรถใกล้ไกลอะ
เอไฟไหม
กี่ชั่วโมงอะ2
เนื้อ
ชั่วโมงหรือ3 ชั่วโมงที่นั่งรถไปอะ เออแต่เขาดูแลดีมากๆเลยมามีอะ บ้านก็อลังการร้านเขาก็เป็นร้านสองชั้นเลยดิ
โอ้ถ้ามีร้านอยู่ญี่ปุ่นได้คือรวยอะ
อืมเขาเคยบอส
เพราะว่า พื้นที่มันน้อย
บอสเคยไปนอนอยู่บ้านเขาไหมสมัยตะกี้ไหมเขาก็นั่งเล่าให้ฟังบอก
อืม
แต่ก่อนน่ะบอสโจอยู่นี่นะมานอนกันอยู่นี่มากันเวลามา on tour เนาะ
อืม
มาร้องเพลงก็มาอยู่นี่กันหมด ครับ
ลองลองชิม
อืม
พอติดตามมาซิมเจียวเบิ่ง
พ่อมา ป๊าดสุดยอดเนาะ
เนื้อดีๆ เอาขี้มาใส่ทำไม
ตัวเอไฟวะ เนื้อเอไฟ
ป๊าด
เนื้อโกเบ
อืม
อื้อหือ
เป็นยังไงบ้างพ่อ ไหนอาด้าเมื่อกี้นะ
ฉี่จะชัด
อืม เออโอเคโอเคครับครับปู่
ล้ำนาด
โอ้ย
เป็นจังได ผมบ่
นัว
เอาไปใส่ละ
อันนี้มันแล้วมันต้องใส่อะไรไอเขาเรียกว่าอะไรนะไอขวดฝาเขียวๆอ่ะพ่อ
ดีดี
ดี
มันบ่มีติล่ะ
ไม่มีดี
มันไม่มีดีเลยเขาเลยเอานี่แหละ
ไม่มีดีเลย
อ๋อ
เพิ่นบ่ซื้อมานำเพิ่น
ไม่
มันมาจากส่วนไหนของวัวพ่อเฮ้ย
ดี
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 มันก็คือดีของวัวนี่ใช่ไหมไอที่เป็นแบบ
ถุงน้ำดี
อยู่ในตับนั่นแหละ
อืม
ถุงน้ำดีแหละอยู่ข้างตับ
ไอที่ถุงเหมือนในปลามันก็จะเป็นถุงเขียวๆอะ
เออเหมือนได้ปลา
เออ
แมนแมนแมน
ใสๆนั่นแหละ
อ๋อ
หั่นให้นะ ใส่เจียวนะ เอาเฮ็ดมาอีกถ้วยหนึงจ้ะเอาไปให้เพิ่นนำบ่
แมนครับ
โอ้ย แต่พ่อชิมให้เบิ้งนะแป๊ดนี่นี่นี่ สุดยอดสุดยอดนี่นี่ ใครอยากรู้สูตรอร่อยอร่อยนะครับไปเจอกันที่บ้านของครูนะครับ <laughs> แต่ไม่ค่อยได้อยู่ <laughs> เจอกันหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นี่สุดยอด
เรื่องน้อยแฮงเอาดิเออตรงนั้นล่ะเออ
อ๋อ
อันนึกถึงวันที่ทำบุญบ้านวิ่งเนาะพ่อซื้อมาเท่าไหร่เนาะ
จำบ่ได้นะ
โหโคตรเยอะอะเนาะเอาไปแจกแบบ สดๆเลยที่เขาไปเชือดมาสดๆเลยเนาะ
เป็นตัวเลยนะ
อุ้ยมันเยอะมาก
แซ่บเลยเด้อ
เยอะมากอะวันนั้นจำได้จนกี่ถุงอะ เนื้อสดอะ ป๊าดนี่
ล้างมืออยู่เด้อแต่ว่าไม่ล้างมือเด้อ
เดี๋ยวลองก่อน
นี่ต้องให้พ่อคุณพ่อลองก่อนนะครับป๊าด อืมเป็นไงบ้างพ่อ
แซ่บ ถ้าพี่กินปลาดิบได้พี่ก็ต้องกินนี่ได้
บ่ค่อยขม
อ๋อต้องเติมเติม
มันต้องเติมอีกนะ
เจียว มันอันนั้น ตรงนี้ดี
อันนี้คือมันจะทำให้มีรสชาติขมขึ้นมานิดนึงใช่ไหม
เป็นขม
ใช่
อืม ให้นัวให้ขมเนาะ
แต่มันบ่ขมคือดีนะแต่ดีนี่มันจะขมแป๊บเลย
อืม ขี้เพี้ยคือจะขมแบบอร่อย
ขมอ่อนๆ
ขมอ่อนๆอ๋อโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ ไปชิมนำกันก่อนเด้อ
กินไหมพี่พีชสักคำ